พี่ๆท่านไหนที่สนใจพ่อพันธุ์เป็ดเจ้อเจียงตอนนี้เราปล่อยออกราคาถูกมากปกติตัวละห้าร้อยเลยนะพี่ตอนนี้คือเราปล่อยออกจากฟาร์มเนื่องจากว่าตัวผู้นะคะค่อนข้างเยอะเลยที่เราฟักออกมาคือการฟักเราไม่สามารถแบบเลือกเพศได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
และใครที่กำลังมอง
หาพ่อพันธุ์ที่แบบเอาไปผสมพันธุ์เพื่อแบบทดลองหรือว่าผสมพันธุ์แปลงสายพันธุ์ก็สามารถนำเป็ดสายพันธุ์นี้ไปทดลองได้เช่นกันค่ะเป็ดสายพันธุ์นี้เป็นเป็ดสายพันธุ์เจ้อเจียงซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มาจากจีนแต่ว่านิยมเลี้ยงในเวียดนามนะคะคือเป็ดไข่ค่ะตัวผู้เขาจะมีความแบบว่ามันนะคะ
และจำนวนผู้ที่เกินนั้นนะคะจะทำให้เป็ดเลือดชิดด้วยค่ะก็คือจะมีขาเป๋หรือว่าพิการบ้างเราก็เลยต้องรีบนำเป็ดไอตัวผู้ออกนะคะ
ซึ่งในไทยนะคะจะขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็ดแล้วก็เลี้ยงเป็นเป็ดสวยงามบ้างเป็ดไข่จะมีส่วนน้อยแต่ถ้าเทียบนะคะระหว่างเป็ดตัวนี้นะคะจะเหมือนเป็ดไอ้ไร่ทุ่งของบ้านเราเลย
ค่ะ น้ำหนัก
ตัวเต็มที่ของเขาแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลหรือ หนึ่งจุดเจ็ด นั่นเองค่ะเป็นสายพันธุ์ที่ทานน้อยไข่ไวแล้วก็ไข่โตด้วยสนใจแบ่งสามารถสอบถามที่แชทได้ค่ะ
เป็น นะคะ